สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอมีคลิปมาฝากชาวราศีสิงห์ค่ะ เป็นคลิปดวงการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งดีๆไหนจะเกิดขึ้นบ้างก็ ทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ในส่วนของชาวราศีสิงห์ค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาดูการงานการเงินกันก่อนค่ะ งานเงินในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค โดยรวมแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากว่า ความสำเร็จที่เราคาดหวังนะ พฤศจิกายนนี้อันนั้นจะสำเร็จไหม อันนี้จะสำเร็จไหมนะคะ ต้องทุ่มเทมากหน่อยนะคะ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องระมัดระวังคือหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คุณต้องใช้ความอดทนสูงมาก มันจะมีการหยุดชะงัก มันอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งคนรอบข้างนะคะ ทำให้เราต้องเหมือนกับว่าเราเดือดร้อนไปด้วย นึกออกไหมคะ ถ้าสมมติว่าคุณทำงาน ประจำมีเพื่อนร่วมงานนะคะ นั่นหมายความว่าบางที เราต้องเอาใจใส่งานของเรา แล้วก็อาจบางทีอาจจะต้องสอดส่องดูแลว่าเอ๊ะเพื่อนร่วมงานเขาทำอันนี้ดีไหมดีไหม คือบางทีมันจะเป็นผลพวง ซึ่งถ้าสมมติว่าคนนึงทำผิดพลาด มันต้องร่วมกันรับผิดชอบทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลดีๆ ในขณะเดียวกันตัวเราเองเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีงานบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกว่าไม่สบายใจ ก็ต้องอดทนนะคะ มีคนคอยช่วยอยู่นะ ข้อดีที่สุดในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์คือ มีคนคอยช่วยเหลือคุณ หัวหน้า ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เขามีความรู้มากกว่าเรา มีอายุมากกว่าเราเยอะๆเนี่ย เขาจะคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำเราได้ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเราก็ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราก็มั่นอกมั่นใจในตัวเอง เราไม่ค่อยอยากขอความช่วยเหลือใคร ต้องขอค่ะ หรือแม้กระทั่งหัวหน้าเราเอง บางทีเรารู้สึกว่าเราเกรงๆหัวหน้าเราเนาะว่าเอ้ยเขาจับจ้องเราหรือเปล่า ไม่หรอก เขารอให้เราไปถาม เขารอให้เราไปปรึกษาหารือนะคะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> มีผู้ใหญ่คอยช่วย เราก็ต้องไปขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ ในขณะเดียวกันสิ่งที่อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือจริงๆเดือนนี้คุณผ่านไปได้อยู่แล้วล่ะ มันมีไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่พระหรือแม้กระทั่งไพ่ราชาดาบเป็นไพ่ของคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลความเก่งของคุณนะมีนะคะ แต่ว่า พอมันเป็นไพ่ดาบมันก็บ่งบอกถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เราผ่านได้สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องนึงคือความละเอียดรอบคอบแล้วก็อย่าประมาทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำหรือตัดสินใจในงานของเราเน้นที่ความละเอียดรอบคอบความเอาใจใส่ขยันมากขึ้นหน่อยนะคะแล้วก็อะไรเสี่ยงๆอย่าทำเสี่ยงว่ามันจะผิดเสี่ยงว่ามันจะผิดพลาดเสี่ยงว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเราอย่าคิดว่าอ๋ออันนี้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่เป็นไรหรอกในเดือนพฤศจิกายนไม่ได้นะคะให้คิดไว้ก่อนว่ามันอาจจะสร้างปัญหาให้เราก็ได้นะทำให้มันดีทำให้มันโอเคทำให้มันถูกต้องดีกว่าให้คิดในแง่มุมนี้แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะก็ใกล้เคียงกับการทำงานในเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องที่ว่าคุณมีคนที่จะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนมีปัญหาการเงินอะไรต่างๆนานาผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวคอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะแล้วจริงๆรายจ่ายของคุณน่ะในช่วงพฤศจิกายนมันจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนั่นแหละ นะคะ คือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ขออนุญาตยกตัวอย่างนะชาวราศีสิงห์บางท่านคุณดูแลการเงินครอบครัวอยู่นะแต่พฤศจิกายนคุณอาจจะรู้สึกว่าอันนั้นคุณก็ต้องจ่ายอันนี้คุณก็ต้องจ่ายคุณอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะไม่พอนะหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ยคุณอาจจะคุยกับที่บ้าน คุยกับญาติผู้ใหญ่พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายอะไรก็ตามแต่นะคะผู้สูงอายุในบ้านว่า วันนี้เดือนนี้นะคะเราจ่ายอันนี้แค่นี้พอไหมหรืออันนี้ยังไม่ซื้อได้ไหมเราคือบางทีมันพูดคุยได้นะคะเราไม่ต้องเก็บความเครียดความกังวลของเราเอาไว้ก็ได้นะคือบางที มันมีรายจ่ายซึ่งบางทีก็เกี่ยวกับลูกหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่สมควรจะจ่ายไหมหรือยังไงก็ลองพูดคุยกันนะคะเราไม่ต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวแล้วก็เครียดคนเดียวนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคุยกันได้อะค่ะเนาะอยู่ที่ว่าเราเองเราจะคุยกับเขาหรือเปล่าเราจะบอกความเดือดร้อนหรือบอกความลำบากใจของเราให้กับเขาได้เข้าใจไหมประมาณนี้นะคะโดยรวมแล้วถามว่าเงินนะคะสะพัดดีไหมมันไม่ขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะอะค่ะนะคะก็ลองบริหารดูเนาะแต่ก็เอาตัวรอดได้นะคะ มาดูความรักกัน เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดราศีสิงห์อุ้ยสองถ้วยเป็นใบแรกเลยนะคะมีความรู้สึกดีๆมีมิตรภาพดีๆแน่นอนนะคะ มองว่าพฤศจิกายนนี้คุณมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนค่ะมีคนที่ถูกใจด้วยหลายๆท่านนะอาจจะแบบ มีสายฝอมาคุยนะต่างชาติค่ะฝรั่งนะคะ มีการแบบว่าเริ่มต้นพูดคุยเริ่มต้นใหม่ๆแล้วคุณก็ชอบด้วยนะคุณถูกใจนะแล้วอาจจะมีหลายคนด้วยนะคะแต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่คือหน้าไพ่ดี4ใบส่วนอีกใบหนึ่งมันมีปัญหาตรงที่ว่าคุณเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณเหนื่อย คุณอาจจะต้องรออีกสักหน่อยให้ชาร์จแบตก่อนนะคะตอนนี้แบตกำลังจะหมดอาจจะเป็นด้วยเรื่องราวเก่าๆที่เราเจอมานะคะบางท่านเพิ่งจะโสดบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะคบกับใครจริงๆจังๆคุณอาจจะเพิ่งเลิกลาจากคนเก่ามาไม่นานมากนะคะทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องแก้ไขอดีตฉันก่อนฉันต้องปล่อยวางอดีตฉันต้องทิ้งอดีตก่อนฉันถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่าแม่หมอจะบอกว่าคนโสดราศีสิงห์ ดีมากคุณจะถูกใจค่ะนะคะคนที่โสดมานาน ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็จะกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะมีตัวเลือกเข้ามานะคะแต่ว่าบางทีเราก็ต้องกล้าๆหน่อยคือบางทีมันไม่กล้านะคะเรารู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเจอมามันเราเคยเจอไม่ดีไงนะคะเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับมันจะใช่ไหมไม่ต้องคิดมากนะคะคือบางท่านพอมีคนเข้ามาก็คิดเลยคิดว่าคนคนนี้ใช่ไหมคนคนนี้คือคู่เราหรือเปล่าเขาเป็นเนื้อคู่เราไหมจะคบกันรอดไหมนู่นนี่นั่นยังไม่ต้องคิดเยอะปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะคือจริงๆตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณไม่รีบเพราะว่าคุณรู้สึกว่าตัวคุณตอนนี้มันมีความสุขดีแล้วคุณมีความสุขกับความโสดของคุณคุณตั้งเป้าหมายชีวิตในเรื่องของการงานตั้งเป้าหมายนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่าปฏิเสธความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็เลือกนะคนที่เราถูกใจมากที่สุดนะคะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการพัฒนาแต่อยากจะบอกว่าพัฒนาได้นะคะคนที่เข้ามาคุยกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณหวั่นไหวมีชีวิตชีวามากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถจะพัฒนาจนถึงขั้นเป็นแฟนนะคะบางท่านอาจจะแต่งงานแต่งการไปได้ก็ได้นะคะ มันดีไงนะคะ มาดูคนมีแฟนกันค่ะชาวราศีสิงห์ที่มีแฟนแล้วก็ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะจะดีต่อไปไหมในเดือนพฤศจิกายนโอ้มา3ใบยังดีอยู่ นะคะ โอเค ถือว่าดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่หวือหวานะคะต้องบอกว่าพฤศจิกายนนะคะเป็นเดือนที่คุณทำงานเยอะแฟนคุณทำงานเยอะเพราะฉะนั้น ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือนะไม่มีเวลาให้กันนะคะมันก็เลยความสัมพันธ์นิ่งๆแต่มันไม่มีอุปสรรคนะคะนั่นหมายความว่าทำงานเยอะมันอาจจะทำให้เจอกันน้อยลงแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งธงเอาไว้เลยนะวางแผนไว้เลยนะคะชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะทำอะไรบ้างนะคะมีวันเกิดมีวันพิเศษอะไรไหมโอเคไม่มีวันพิเศษของเรากับแฟนเรานะคะเราต้องหาทางเซอร์ไพรส์หน่อยนะคะคุณอย่าไปคาดหวังว่าแฟนคุณจะเซอร์ไพรส์คุณคุณต้องเซอร์ไพรส์เขานะคะ เซอร์ไพรส์อาจจะชวนเที่ยวหรือคิดโปรแกรมเที่ยวซึ่งดูแล้วเราต้องดูด้วยนะว่าเขาว่างวันนั้นนะไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะแต่ว่าพฤศจิกายนไม่ทะเลาะหรอกไม่มีไพ่ตรงนั้นนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเราต้องเอาใจใส่กันให้เยอะคุณกับแฟนนะอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนิสัยใจคอความต้องการต่างๆเราชอบโรแมนติกเขาเฉยๆ <laughs> แล้วเขาก็มุ่งมั่นกับงานของเขาส่วนเราเองเราก็อยากวางแผนเที่ยวมั่งเนาะมันใกล้จะสิ้นปีแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เซอร์ไพรส์แล้วก็อย่าให้ความสัมพันธ์มันนิ่งเกินไปมันเรียบๆเรื่อยๆเกินไปคุณสองคนยังรักกัน นะพฤศจิกายนจริงถ้าจัดการดีๆนะอาจจะมีแบบ มีการได้พูดได้คุยกันเรื่องอนาคตเรื่องการมั่นหมายเรื่องการแต่งงานก็ได้นะคะแล้วก็สองคนยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคอพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะแต่แม่หมอมองว่าเดือนนี้ดีทุกอย่างนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะชาวราศีสิงห์เช่นทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ห่างกันก่อนหน้านี้ประมาณเนี้ย มีปัญหาคาใจอยู่จะแก้ไขได้ไหมนะคะในเดือนพฤศจิกายนถ้าเรารออยู่เฉยๆเรารอให้แฟนเราทักมาเรารอให้แฟนเราแบบว่ามาขอพูดคุย มาง้อมานู่นมานี่ไม่นะคะ <laughs> เขาไม่ง้อมันจะนิ่งๆเพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์คุณอยากคุยคุณต้องพยายามผลักดันเองนะคะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยธนูต้องยิงออกไปนะคะต้องการอะไรเราก็ต้องพุ่งมุ่งเป้าหมายไปสู่ตรงนั้นอยากคุยเราก็ต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้คุย คือตอนนี้ต้องบอกว่าเราเองเราก็ดูท่าทีแฟนเราเนาะความสัมพันธ์มันก็ยังดีความรู้สึกยังดีต่อกันอยู่ยังมีความมั่นคงอยู่แต่บางทีใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นทั้งเราทั้งเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ว่าจะไปรอดไหม <laughs> จะทำยังไงดีนะคะความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นั่นแหละแต่ว่าการอยู่เฉยๆไม่ได้ทำให้การประคับประคองความสัมพันธ์มันสำเร็จมันต้องทำอะไรสักอย่างคุณต้องหาก่อนว่าปัญหาเกิดจากอะไรจะแก้ไขได้ไหมถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วล่ะว่ามันต้องแก้ไขอะไรยังไงเราก็ต้องผลักดันให้เกิดการพูดคุยเกิดการปรับความเข้าใจนะคะคุณสองคนยังรู้สึกดีอยู่แต่ว่าบางทีอาจจะด้วยอีโก้เนาะ บางทีเราคิดว่าหนึ่งละเราไม่ผิด แล้วทำไมฉันจะต้องไปง้อนะคะแต่ทีเนี้ยแฟนคุณเขาอาจจะรู้ว่ามันผิดแต่ทีเนี้ยแฟนคุณเขาอาจจะอีโก้จัดอันนี้คุณต้องรู้จักแฟนคุณดีนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเราควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาไม่อยู่มันก็เลยบางทีจากเรื่องเล็กๆน้อยๆมันบานปลาย นะคะหรือบางทีก็ไม่พยายามเข้าใจกันเพราะฉะนั้นพยายามเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ถ้าเรารู้สึกอะไรเราต้องแสดงความรู้สึกนั้นนะคะเราอยากคุยเราก็ต้องพยายามคุยนะคะเราน้อยใจเราไม่พอใจเราก็ต้องแสดงให้เขารู้การนิ่งๆเงียบๆแล้วไม่ทำอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นลดอีโก้ลงนะคะบางทีความหยิ่งทะนงของเรามันก็โอเคแหละแต่บางทีถ้าเรารู้สึกว่า แฟนเราก็หยิ่งเหมือนกัน <laughs> ต่างฝ่ายต่างอีโก้จัดเพราะฉะนั้นใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องยอมลงให้บ้างนะคะอันนี้ฝากชาวราศีสิงห์คุณอาจจะหาทางให้เราเสียหน้าน้อยที่สุดก็ได้ลองหาทางดูนะคะก็ให้กำลังใจกันคือบางทีพอต่างฝ่ายต่างแรงแล้วมันก็ พอทะเลาะกันมันก็จะห่างกันไปนานนะคะเพราะว่าไม่มีใครง้อใครก่อนนะคะเพราะฉะนั้นฝากชาวราศีสิงห์ไปพิจารณาเนาะธันวาคมนะคะค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ